สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปราศีของชาวราศีกุมภ์เนาะ ประกอบไปด้วย4ส่วนนะคะ คือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่าอย่าลืมนะคะ ว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading เนาะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณกับเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสด อ๋อ เรื่องวันเกิดแม่หมอแปะไว้ในช่อง description แล้วก็ลงไปดูกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ใครที่ดูเป็นลัคนาสามารถดูได้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้ดูเฉพาะเพศใดเพศหนึ่ง เพราะฉะนั้นสามารถดูได้ทุกคลิปนะจ๊ะ ป่ะ คนโสดนะคะ ราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สบายเนาะ ดูชิลๆนะคะ มัน ดูไม่ค่อยซีเรียสอะ10 ดาบมัน reverse ไปแล้ว เหมือนมันเลย ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งอกหักมาเนี่ย แม่หมอคิดว่าคุณเลยจุดเจ็บปวดมาแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่ทรงตัวในระดับหนึ่งอยู่กับตัวเองได้ แต่ถ้าบางคนโสดมานานมากๆแล้วนะคะ แม่หมอคิดว่าค่อนข้างที่จะชิลในระดับหนึ่งคือไม่กังวลกระวายไม่ตามหาไม่อะไรแล้วนะคะ เหมือนอยู่กับตัวเองได้แล้วมีความสุขดีในระดับหนึ่งเลย The High Priestess มันขึ้นมาเป็นในลักษณะที่แบบว่าก็ยังรู้สึกสองจิตสองใจอยู่ยังมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนตีกันเองว่าจะเอายังไงดีจะเป็นโสดต่อหรือจะหาใครสักคนเข้ามาในหัวจิตหัวใจดีไม่น่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบ มองได้สองมุมอะถ้าคุณไม่ได้เพิ่งเลิกกับใครมา มันก็เป็นอารมณ์แบบบางคนก็คืออาจจะโสดมานานและอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองในระดับหนึ่ง ขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนกันยายนนะคะ คนโสดราศีกุม ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร Six of Pen Six of Wands Well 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 ให้ระวังในเดือนกันยายนนะ เหมือนมีแนวโน้มว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ตรงปกตรงสเปคคุณ หรือไม่ได้ตรงความต้องการของคุณ และมีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะคะ เหมือนคุณจะดึงดูดคนไม่มีแฟนเข้ามา หรือคนที่มีคนคุยเป็นตัวเป็นตน หรือมีลูกมีเต้า มีครอบครัวแล้วก็ได้เข้ามาในชีวิต แต่ประเด็นคือเขาเป็นใครอะคะ ขอดูหน่อย เขาเป็นเดอะซันอะแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแนะนำมาอีกที หรือเป็นคนที่อาจจะรู้จักอยู่แล้วก็ได้ คุณรู้จักเขาดีอยู่แล้ว หรือเขารู้จักคุณดีอยู่แล้ว แล้วประเด็นคือ มันเป็น The Hermit Reverse อะเขาน่าจะมีคนของเขาหรือมีเป็นตัวเป็นตน แต่เขาเลือกที่จะไม่บอกคุณ คุณอาจจะไม่เคยรับรู้ว่าแบบมันไปแอบมีมามีตอนไหน แล้วแบบว่าพอได้ลงใจกับเขาไปสักระยะหนึ่งมันจะมีความจริงเปิดเผยขึ้นมาว่าเขามีคนของเขาหรือมีคนคุยของเขาอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ โอเคมาดูกันว่าเขาเข้ามาทำไมจ๊ะ เขาเข้ามาทำไมคะ เขาต้องการอะไร เขาหวังอะไรในตัวพวกคุณคะ สามเหรียญมัน reverse อะเหมือนเขา ไม่ได้ ทำไมถึงรู้สึกว่าจะไม่ได้มาดีอะ <laughs> เนี่ย The Devil ขึ้นชัดเจนมากเหมือนเขาหวังบางอย่างในตัวเราอะถ้าไม่ใช่เงินก็เป็นเรื่องงาน ถ้าไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องเงินก็เป็นเรื่องอย่างว่านะคะ18บวกนิดๆอารมณ์ประมาณนั้น เพราะว่า เหมือนเขาไม่ได้มาเพื่อเจรจาหรือมาเพื่อพูดคุยหรือมาเพื่อพัฒนาอะไรอะแต่เขาเข้ามาด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในความที่เรามีเราอาจจะแบบทำงานเก่งเราอาจจะมีเงินเยอะเราอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งและเขารู้สึกว่าเขาต้องการเขาอาจจะเข้ามาแล้วแบบเหมือนพยายามขอร้องหรือแบบว่าตีสนิทแล้วให้เราช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยให้ระวังเลยนะคะถ้าสมมุติแบบเป็นเรื่องในเรื่องของตังเนี่ยมีแนวโน้มว่าถ้าเขาขอเรื่องตังแล้วคุณอ่ะจะให้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้แล้วแบบหรือถ้ามองเป็นในเรื่องความรักแม่หมอคิดว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะยอมลงใจกับเขาแต่พูดเลยว่าถ้าคุณลงใจกับคนคนนี้นอกจากว่าจะโดนใครบางคนมาแหกอกแล้วความสัมพันธ์นี้โคตรที่จะไม่มั่นคงเลยนะคะโคลงเคงยิ่งกว่าเรือในทะเลอีกต่างหาก ให้ระวังไว้เลยนะมีแนวโน้มมากๆว่าคุณจะเสียใจเองถ้าเกิดว่าลงใจเล่นในความสัมพันธ์นี้นะคะขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อคะ รู้สึกว่าคุณจะตัดคนคนนี้ไม่ขาดจริงๆนะมันมีพันธะหรือมันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงมันลิงก์กันมันเลยทำให้ตัดคนคนนี้ขาดไม่ได้ยังต้องเผชิญอยู่กับเขาเอาจริงๆคุณไม่ happy นะคุณไม่ enjoy นะที่จะต้องไปกับเขาแต่ว่าเหตุการณ์มันบังคับให้ทำให้มันไม่สามารถตัดคนคนนี้ออกไปได้ แล้ว outcome ของคุณแล้วเขาจะเป็นยังไงอะคะ outcome ของคุณแล้วเขาก็อย่างที่บอกอะคือมันคุยดีกันไม่ได้แต่มันก็ยังต้องประคองกันเอาไว้อยู่ รู้สึกเป็นห่วงมากๆเลยนะในชาวคนโสดราศีกุมเนี่ยเพราะกลัวว่าเขาจะเข้ามาหลอกนะคะ The Empress มา reverse อะเมื่อกี้ก็เป็น Hermit reverse รอบนี้ก็เป็น Empress reverse คือมันมีความเป็นไปได้สูงว่าคุณจะไปจับไตเขาได้ว่าความจริงเขาไม่ได้เข้ามาแล้วเขาโสดอย่างที่เขาพูดอะเขามีคนของเขาเขามีบางคนคือมีลูกมีเต้าแล้วด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงความต้องการของคุณดีไม่ดีคือเขาเข้ามาเพื่อหลอกใช้บางอย่างคุณด้วยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณก็ไม่ได้ happy หรอกแต่คุณทำอะไรไม่ได้อะนะคะขอดูหน่อยว่า Goddess อยากบอกว่าอะไรคะ อ่ะ Infinitive Supply นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันเป็นในเรื่องของแบบความต้องการที่ไม่หมดอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีจำกัด เขาต้องการทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ Boundary เนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเสริม Infinitive Supply ได้อย่างดีเลย ขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้ว่าความรักที่ดีมันควรจะเป็นยังไงควรมีแค่หนึ่งหรือสองคนอะไรเงี้ย เอาจริงไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบเนี่ย love yourself enough to say no to other นะคะ ก็คือรักตัวเองให้มากพอก่อนที่จะมอบความรักให้ผู้อื่น คือ ถ้าสมมุติมันเป็นความรักที่แบบว่าความรักที่ดีจริงๆ มันก็ควรจะมีแค่หนึ่งแล้วก็สองถูกป่ะ แต่ทีนี้ประเด็นคือเขาเข้ามาแล้วเขาเอาคุณไปเป็นสามหรือเขาคุณไปเป็นสี่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ว่าให้ระวังความไม่พอของอีกคนหนึ่งอะหรือคุณอาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะที่ไม่พอนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น home นะคะ คือความเป็นบ้านเนาะความสัมพันธ์ที่ดีมันควรที่จะแบบเป็นบ้านให้กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไพ่ขึ้นมาเตือนขนาดนี้แล้วก็ระวังเนาะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ Soulmate นะคะ มีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ประเภทไหนไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆคือเหตุผลหนึ่งที่มีการ มาเจอกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเนื้อคู่กันนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นในเรื่องของ chemistry คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยเคมีมันเข้ากันได้นู่นนี่นั่นมันลิงก์กันได้อะไรแบบนี้แต่ให้ระวังนะคะ เตือนกี่รอบแล้วไม่รู้ Love yourself first ขึ้นมาเพื่อบอกว่ารักตัวเองก่อนนะจ๊ะหัดรักตัวเองก่อน คืออยู่กับตัวเองมาได้ตั้งนานอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาทำร้ายเรานะคะอ่ะราศีที่จะส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะและก็ กันนะจ๊ะโอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ เอาจริงนะสองราศีเนี่ยกุมกับมีนเนี่ยเป็นราศีที่แม่หมอขี้เกียจทำมาก <laughs> ด้วยความที่มันเป็นสองราศีสุดท้ายอ่ะแม่หมอขี้เกียจมากนะคะขี้เกียจสุดๆ <laughs> อย่าโกรธนะ แต่ถ้าพูดความเป็นจริงก็คือขี้เกียจจริงๆค่ะ <laughs> มาคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรคะ อ้าวค้างอะไรนั้น อ่ะ YouTube แม่หมอค้างไปแล้วนะคะ ถามว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเวลานะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไร คล้ายๆกับคนโสดแต่ติดตรงที่คนโสดอะคือไม่มีใครแล้วอยู่กับตัวเอง แต่อันเนี้ยคือ Hangman นะคะ คือมีคนของอันเนี้ยคนมีคนคุยมีคนของตัวเอง แต่ก็ยังมีความติดยังอยากอยู่กับตัวเอง คือมีคนคุยทำตัวเหมือนไม่มีอะ get ไหมคือคุณมีคนคุยนะ แต่ในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของคุณ คุณทำเหมือนกับแบบว่าคุณไม่มีคนคุย นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบ คุณไม่มีคนคุยอะหรือคุณก็แบบคุณไม่โอเคอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือบางคนคือแบบอยู่กับตัวเองสนใจแต่ตัวเองอะไรแบบนี้เนาะมันเลยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาของคุณเนี่ยเนี่ย The Fool มัน reverse นะคะกับ The Hangman มันขึ้นคู่กันเลยคือแบบมีคนคุยนะแต่ทำเหมือนไม่มีเลยค่ะ อาจจะแบบโพสต์ story ทุกวันว่าแบบเหงาจังเลยไม่มีใครคุยด้วยทั้งที่แบบคนคุยแม่งนั่งหัวโดอยู่ปลายเท้านะคะอารมณ์ประมาณนี้คือแบบมีคนคุยนะแต่ทำเหมือนไม่มีอารมณ์ประมาณนั้นเนาะทีนี้ในเดือนกันยานะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โอ้โอ้ ในเดือนกันยานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงคะให้ระวัง คือมันก็ยังมีกันอยู่สองคนอย่างนี้แหละนะคะ ก็ยังมีอารมณ์แบบเป็น feel แบบว่ามีคนคุย มีคนเป็นของตัวเอง แต่ว่า Hermit Reverse นะคะ ให้ระวังนิดนึงว่า คือมันก็ยังอยู่ด้วยกันอะแต่ให้ระวังความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ มันจะมีการกระทำบางอย่างแหละ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค หรือการที่เขาแบบว่า คุยกับเราหัวเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย หัวโดหัวเดอยู่นะคะ คุยกันอยู่อย่างสนุกสนานอยู่ดีแม่งโพสต์หน้าวอเหงาจังไม่มีคนคุย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันจะทำให้ไอคนที่ไปเห็นอะรู้สึกงอน ความรักมันกลายเป็น Eight of Cup Reverse คือแบบมันจะกลายเป็นแบบว่าจากตอนแรกที่รู้สึกว่าแสงสว่างในชีวิตลำไรมาแต่ไกลเลยนะคะ กลายเป็นแบบว่าอ้าวนี่สรุปฉันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปทำไมนี้ อยู่ไปก็เหมือนไม่เห็นค่ากันอะไรแบบนี้นะคะมาดูกันว่าคู่ของคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ความรู้สึกของคู่คุณนะคะ มันอัปเกรดจากการเป็นเพื่อนขึ้นไปเป็นคนคุยเรียบร้อยแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกที่มากกว่าชอบแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบมากกว่าเพื่อนแล้วขึ้นไปเป็นชอบอย่างนั้นก็ได้ แต่ก็ไม่ได้มากไปกว่านั้น แม่หมอคิดว่าเขาพยายาม keep look มากๆ คือพยายามที่จะแบบไม่ให้คุณรับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรประมาณนี้ ทีนี้ความรู้สึกของคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคง รู้สึกว่ามันโคลงเคงเหมือนอยู่ในทะเลเลย แล้วก็เป็น Hangman ด้วย คือค่อนข้างที่จะแบบมีความติสต์หรือสนใจตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง อารมณ์แบบว่าอยากรู้ว่าตัวเองจะอยู่กับคนคนนี้ได้นานแค่ไหนไหม The Empress มัน reverse แม่หมอคิดว่าคุณยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นแฟน แต่การที่มีคนคนนี้อยู่ มันก็ดีกว่าไม่มี มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันถึงเวลาที่จะพัฒนาหรือมันถึงเวลาที่จะต้องแบบอยู่ดีๆก็จะพัฒนาอะไรแบบเนี้ย คือยังไม่ใช่นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นยังไงคะ High Priestess มันดู 50-50 อ่ะ มีความเป็นไปได้สูงว่า 50% ที่พูดไปอาจจะไปกันไม่รอดอีก 50% อาจจะแบบอาจจะร้องระหองระแหงกันไป แต่ประเด็นคือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น Seven of เหรียญนะคะ Seven เหรียญ อะไรคือ Seven of เหรียญวะ นั่นแหละ คือมันเป็น7เหรียญนะ มันหมายความว่ามันจะมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ดูใส่ความพยายามอย่างหนักหน่วงมาก ในขณะที่อีกคนนึงคือเหมือนอยู่เฉยๆ แล้วก็รอดูอะถ้าสมมติมันอะถ้ามันเป็นคุณหรือเขาก็ได้แหละเนื้อเรื่องอะสลับกันได้ แต่ประเด็นคือ มันจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าเมื่อก่อนเคยชวนคุยเคยเข้ามาจีบ เคยเป็นคนเดินเข้ามาในความสัมพันธ์ มันก็ต้องทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าแบบ ไม่รู้ดิ อีกคนนึงไอคนที่มันเป็นคนรับมันก็จะรับไปเรื่อยๆ ส่วนไอคนทำมันก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ จน ถ้าสมมุติมันไปถึงจุดหนึ่งแล้วแบบเราเลิกทำหรือเขาเลิกทำอะไรแบบเนี้ย แม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีสิทธิ์ที่จะแบบโดนตัดขาดกันไปเลยอ่ะ มันเป็นอารมณ์แบบ ถ้ามันไม่มีคนทำอ่ะ มันไม่ต้องความสัมพันธ์นี้มันก็ไปต่อไม่ได้อะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่า ซึ่งอีกคนนึงไอคนที่เป็นคนรับอ่ะ มันไม่มีทางที่จะทำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้แนวโน้มความ เอาคำของคุณแล้วเขาล่ะคะ ในเดือนกันยา สองดาบ reverse เอาจริงๆให้ระวังจริงๆนะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันไม่รอดอะเพราะไอ้คนที่ทำมันเป็นอารมณ์แบบโปรโมชั่นอะนะคะ ความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์เท่าที่อ่านมาอันเนี้ยออกแนวโปรโมชั่นหนักมากเลย เพราะว่าในช่วงแรกๆเราหนักหน่วงเราให้เขาแบบเต็มที่มากๆ แต่พอแบบมันไปถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเขาได้รับจนเขาเหมือนเป็นนิสัยอะเหมือนแบบเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องให้เขาอะเขาก็จะเริ่มอยู่เฉยๆแล้วก็รอดูว่าคุณจะยังให้เขาอยู่ไหมส่วนคุณที่ให้จนหมดหน้าตักจนรู้สึกว่ามันหมดโปรโมชั่นแล้วอะ1 เดือน2 เดือน3 เดือนช่วง3 เดือนเนี่ยจะหมดโปรโมชั่นนะคะเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากทำขนาดนั้นแล้ว แล้วพอไม่ทำปุ๊บมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เริ่มระหองระแหงแล้วก็จะไปกันไม่รอด เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าให้ทำจากความรู้สึกจริงๆนะไม่ใช่ทำเพียงเพราะว่าแบบโอ้โหเราเร่าร้อนนะคะ เราอยากจะทำดีแค่ช่วงแรกๆอะไรแบบนี้อันนี้คือต้นตอของคำว่าทำไมถึงดีแค่ช่วงแรกๆ get ไหมเพราะว่าพอผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บมันเริ่มรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นแล้วอะเพื่อที่จะได้ใจคนคนหนึ่งมา แม่หมอเชื่ออย่างนี้ว่า ความรักที่ดีควรจะเป็นความรักที่เราไม่เดือดร้อนและเราทำให้เขามีความสุข get ไหมคือเราทำให้เขาแล้วเขามีความสุขอะไรแบบเนี้ยแม่หมอเป็นคนหนึ่งที่ถ้ามีความรักไม่มีโปรโมชั่นนะคะ จะทำต่อไปเรื่อยๆทำเหมือนวันแรกที่เคยทำยังรักแบบไหนก็ยังรักแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพวกคุณเองก็เหมือนกันนะคะ ควรที่จะแบบไม่ควรมีโปรโมชั่นในช่วงแรก แต่ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยในกองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโปรโมชั่นเนาะเพราะอ่ะ Goddess อยากบอกว่าอะไรคะ อ่ะ Sign and Leave นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันเป็นรอบและจังหวะแหละนะคะ ที่มันถึงเวลาและที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบางคน ผ่านได้บางคนผ่านไม่ได้ก็ต้องจบกันไปเนาะอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าอนุญาตนะคะ จงอนุญาตให้ตัวเองได้ค้นพบกับสิ่งใหม่ๆนะจ๊ะ ให้ตัวเองได้ไปประจนภัยให้ตัวเองได้ไปเจออะไรใหม่ๆ Divine Passion นะมันเป็นในลักษณะที่แบบว่า passion ที่อาจจะประสบความสำเร็จในอนาคตหรือ passion ใหม่ๆในอนาคตอะไรแบบนี้เนาะก็ค่ะเชิญ อ่ะ ก็เดทอยากบอกว่าอะไรจ๊ะทำไมคลิปนี้มันนานจังวะ <laughs> Let go of control issue นะคะ อะไรที่มันดูควบคุมเนี่ยปล่อยไปเลยนะคะ attraction นะคะ มันเป็นโรแมนติกเขาเรียกว่าการกระทำนะคะ ที่เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาหรืออะไรแบบเนี้ยในอนาคตเนาะให้ระวังกันเอาไว้ ไม่รู้แหละว่าจะมีสัญญาณมาหรือเปล่านะคะ อีกใบหนึ่งเป็น new love นะคะ ให้ระวังนะมันใบเนี้ยมันน่ากลัวมากตรงที่แบบแม่หมอมันเด้งขึ้นมาในหัวแม่หมอเลยว่าแบบว่าคือคนหนึ่งอะในขณะที่คนหนึ่งกำลังจะปลดโปรโมชั่นอะอีกคนอะเพิ่งจะเริ่มมีโปรโมชั่นนะคะ เพราะฉะนั้น New Love ตรงเนี้ยอาจจะต้องแบบถ้าบางคนมันมีโปรโมชั่นแล้วอีกคนมันหมดโปรไปแล้วอะมันก็ต้องแบบมาพยายามเพื่อไอ้คนที่หมดโปรอะมีโปรเหมือนเดิม get ไหมมันก็จะเหนื่อยๆเนาะอ่ะราศีที่จะส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ทำไมต้องตื่นเต้นไม่เข้าใจ พิจิกนะคะ ตุล พฤษภกันย์มังกรนะคะ โอ้พิจิกเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่รู้สิทำไมถึงรู้สึกว่าพิจิกเป็นฝ่ายจีบล่ะ <laughs> เพราะแม่หมอเป็นคนพิจิกนะ คือแม่หมอเป็นคนราศีพิจิก และถ้าแม่หมอรักใครสักคนหนึ่งแม่หมอแบบเต็มที่แบบทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะ และไม่มีคำว่าหมดโปรโมชั่น <laughs> แน่นอน คือฉันเต็มที่อ่ะ ฉันเต็มที่จริงๆ ฉันจะไปเรื่อยๆจนกว่าแบบเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการฉันแล้วฉันถึงจะหยุด <laughs> get ไหมนะคะ แบบ energy เหลือล้นมากสำหรับชาวพิจิก แต่ส่วนราศีอื่นไม่รู้นะคะ ราศีอื่นไม่รู้เอามาค่ะสำหรับคนมีคู่ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย Eight of Cups Reverse โอ้ใบแรกเลยนะคะกระชอออกมากันเลยทีเดียวเชียว จะพูดว่ายังไงดีนะ จะพูดยังไงดีนะ <laughs> Eight of Cups Reverse นะคะ5ดาบ Reverse โอเค เงียบนะคะ ใช้คำนี้เลย เงียบคำเดียว จบ ไม่ใช่ <laughs> นะคะสำหรับคนมีคู่ราศีกุมแม่หมอคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเงียบ work from hard กันมากนะคะ work hard กันเลยทีเดียวเชียวเหมือนหนักหนาในเรื่องของการเงินการงานพูดคุยนี่ ตัดขาดไปได้เลยนะคะ บางคนนี่คือทะเลาะกันเรื่องแบบว่าส่วนทำแต่งานน่ะไม่สนใจฉันเลยงอนแล้วไม่คุยด้วยอะไรแบบนี้คือหายกันไปเลยก็ได้ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบงอนแล้วก็หายกันไป แต่บางคนถ้าแบบไม่ได้งอนนะคะ ก็คิดว่าเวลาส่วนใหญ่ลงกับงานและแทบไม่มีเวลามาสนใจกันเลยนะคะอ่ะในเดือนกันยาความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาจะเป็นยังไงคะ ในเดือนกันยานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา The Fool มา reverse แม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม แต่ เรื่องความคาดหวังเนี่ยน่าจะเริ่มหายกันไปแล้ว ถ้าสมมติเคยหวังกันไว้ว่าเราจะไปตรงนู้น เราจะไปตรงนี้ เราจะทำไอ้นั่น เราจะทำไอ้นี่นะคะ แม่หมอคิดว่าเลิกหวังแหละ มันถึงเวลาที่จะได้ทำ หรือไม่ก็แบบเราจำเป็นที่จะต้องมานั่งปูพื้นกันใหม่ แล้วแบบว่าเราจะทำอะไรนะ เราจะทำอันนู้นใช่ไหม เราจะทำอันนี้ใช่ไหม แล้วมันอาจจะทำให้ความรักของคุณและเขาดูสุกงอมได้มากขึ้นนะคะ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีโอกาสได้กลับมา ไม่ใช่มีโอกาสได้กลับมาสิ เหมือนได้มาพูดมาเคลียร์กันอะไรที่ติดค้างกันไว้อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ความรู้สึกของคู่คุณรู้สึกยังไงคะ โอ้ย เอาขึ้นหิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆเลย เอาคุณขึ้นหิ้งนะคะ แต่ด้วยความที่เขาก็รักตัวเองด้วยเหมือนกัน คือเขาเป็นคนหนึ่งที่ รักคุณแล้วก็รักตัวเองด้วยเหมือนกัน เขาหลายๆครั้งถ้าสมมติเห็นว่าเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรแบบนี้ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าเขาเองก็รักคุณแหละเพียงแต่ว่าเขาก็มีความคิดเห็นของเขาประมาณนั้นมากกว่าเนาะ อ่ะ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่า มันไม่มั่นคงอะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือเขามีต่อคุณเนี่ย มันดูไม่มั่นคงเลย คุณเป็น The Empress Reverse คุณรู้ตัวดีว่าสถานะของคุณตอนนี้คือเป็นคนมีแฟน เป็นคนมีคู่ เป็นคนมีสามีมีภรรยาอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่รู้สิWheel of Fortune มา reverse อะเหมือนคุณรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยอะคือถ้าสมมติเป็นคนหนึ่งที่วาดฝันไว้ว่าชีวิตหลังแต่งงานชีวิตหลังได้เป็นแฟนกันอะไรแบบเนี้ย มันจะราบรื่นหรือมีความสุขมากกว่านี้ หรืออะไรบางอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไป พอได้มาถึงเวลาแล้วจริงๆปุ๊บคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยว่ะ บางอย่างมันแบบมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นอะประมาณนั้นนะคะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาให้ระวังในสิ่งที่พูดออกไปแล้วนะ และมันจะไม่สามารถเอาคืนได้นะคะทำไมถึงคิดถึงเรื่องนี้วะมันเป็นอารมณ์แบบ ไม่รู้ดิ มันเป็นในเรื่องของคำพูดอะแม่หมอรู้สึกว่าถ้าสมมติทะเลาะกันแล้วมันมีคำพูดที่แบบอยู่ดีๆก็หลุดออกจากปากไปอะให้ระวังไว้เลยนะ เพราะสิ่งที่พูดไปมันเอาคืนไม่ได้นะคะ ความรู้สึกที่เสียไปแล้วมันก็ยากที่จะเอามาคืนเนาะ ทีเนี้ย เอาคำของคุณและเขาอะพูดเลยว่าให้ระวังเรื่องของ การทะเลาะกันเรื่องระยะเวลาที่ไม่ตรงกันเนี่ยแหละมันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์อะที่ค่อนข้างอยากจะ make money อยากจะเก็บเงินเป็นก้อน ในขณะที่คนหนึ่งอะโอ้โหตั้งตารอคอยที่จะได้พูดคุย ตั้งตารอคอยที่จะได้มีการปรับเคลียร์หรืออะไรแบบนี้หรือบางคนคือทะเลาะกันไปนะคะ วันถัดมาว่าจะง้อว่าจะคุยแต่ไปเป็นว่าแบบพอวันถัดมาอ้าวไม่ได้ง้อไม่ได้คุยนะคะ เขาไม่ยอมคุยด้วยอะไรแบบนี้ให้ระวังไว้เลยนะ The Hermit มา reverse ไปแล้วอ่ะเหมือนเป็นอารมณ์แบบ คือสถานะมันก็ยังอยู่แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้คุยกันอะถ้ามีโอกาสได้เงียบปุ๊บแม่หมอคิดว่ามีโอกาสที่จะเงียบกันยาวแต่ก็ไม่ได้คุยกันหรอกว่าจะเลิกเพียงแต่ว่าให้สเปซซึ่งกันและกันมากขึ้นหรือไม่เขาอาจจะแบบช่วงนี้ยุ่งอะขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เนาะอ่ะเอาคำไม่ใช่ <laughs> Goddess อยากแนะนำว่าอะไรคะ Inner Goddess นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าบางคนความสัมพันธ์ระหองระแหงถึงขั้นต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวเชียวนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะท่านก็ช่วยดูแลคุณอยู่เนาะอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Easy Does It นะคะ พยายามทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนิดนึงนะคะมันไม่ได้ยากหรอกมองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเดี๋ยวมันก็จะง่ายนะคะ Don't break down นะคะไม่จำเป็นต้องยอมแพ้นะจ๊ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งยอมแพ้เด้อล่ะอีสู อะไรคืออีสูอะ เด้อสูอ่ะมาดูกันนะคะว่า Romance Angel อยากบอกว่าอะไรเอ่ย Playfulness นะคะ Playfulness อ่ะมันมีอยากให้มองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องเล่นสักนิดนึงอ่ะอย่างน้อยก็เล่นๆกับมันหน่อยก็ได้จะได้ไม่เส้นเลือดในสมองแตกตายนะคะอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Religion Factor คือเรื่องของความแตกต่างใน ศาสนาวัฒนธรรมนะคะหรือทัศนคติก็ได้อีกใบหนึ่งเป็น Free yourself นะคะคือปล่อยตัวเองบ้างนะคะอย่าไปติดอย่าไปซีเรียสอย่าไป ยึดกับมันไว้มากเนาะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะได้แก่ ธนู กรกฎนะคะและก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โอเคไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ ง่วงอ่ะ <laughs> รู้สึกง่วงมากๆนะคะ มาค่ะคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยความสัมพันธ์ที่ผ่านมา <coughs> ของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ยถ้าเสียงแม่หมอเบาก็โปรดใช้หูฟังนะคะ <laughs> เริ่มเจ็บคอไม่มีอะไร ถามว่าความสัมพันธ์ของคนเก่าแฟนเก่าช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรหรอแม่หมอคิดว่ามันมีการกลับไปคุยกันแล้วพอคุยกันไปคุยกันมาเหมือนจะดีสุดท้ายก็จบไม่สวยหรือไม่ก็เคลียร์กันไม่ได้คุยกันดีๆไม่ได้มีการตั้งดาบใส่กันหรือการที่คุณกระโดดกลับไปในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณไปเจอว่าแบบอ้าวมันมีคนนึงในความสัมพันธ์หรือคนที่คุณกระโดดกลับไปเนี่ยหรือเขากระโดดเข้ามาหาคุณเนี่ยอ่ะมันมีคนของมันแล้วนะคะมันเอาคนอื่นเข้ามาด้วยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่โอเคทำไมจะกลับมาคุยหรือเราหรือจะกลับมาหาเราเนี่ยทำไมถึงมีคนอื่นแล้วแล้วจะกลับมาทำไม <laughs> ประมาณนั้นนะคะในเดือนกันยายนความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงคะ ในเดือนกันยายนความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ มันอาจจะมันเหมือนจะต้องไปรับรู้จริงๆอะว่ามันมีคนใดคนหนึ่งที่เขามีคนเป็นตัวเป็นตนแล้วแต่ประเด็น Judgment มา reverse เขาอาจจะไม่ได้บอกใครไม่เคยมีใครรับรู้แต่คุณ sense ของคุณจมูกของคุณนะคะไปรับรู้เรื่องนี้ได้แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคว่ะหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่มีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ ถามว่าคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณแม่หมอคิดว่าHierophant มัน reverse ไปแล้วอะเหมือนเขาน่าจะมีสถานะเรียบร้อยแล้วจริงๆอะและเขาก็หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณมีสถานะแล้วก็ได้ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันคงไปต่อไม่ได้แล้วแหละประมาณนั้นนะคะซึ่งเขาก็เลือกที่จะไม่รอความสัมพันธ์นี้แหละเขาไปอะไรของเขาต่อดีกว่าทีนี้คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา อะไรเอ่ยเสียงดังอยู่ข้างนอก ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยพูดเลยว่า Hangman มา reverse ไปแล้วอะเหมือนคุณ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์ใหม่แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะ แบบประมาณว่าแบบฉันก็อยู่ของฉันแบบเนี้ยแต่ทำไมถึงโดนใครต่อใครมองว่ามีคนเป็นตัวเป็นตนแล้วทั้งๆที่แบบวันๆทำแต่งานวันๆหาแต่ตังค์แทบไม่ได้คุยกับใครเลยด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงโดนมองว่าเอ้ยมีแฟนอะไรแบบนี้นะคะแม่หมอคิดว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือก็ประมาณว่าแบบกูก็ทำงานนะก็ทำหาตังค์นะก็ไม่ได้ไปคุยกับใครนะทำไมถึงแบบเอ๊ะมองฉันแบบนั้นหรอประมาณนั้นนะคะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นยังไงต่อคะ10 ดาบ reverse The Death reverse ด้วยเช่นกันพูดเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบอะนะเดี๋ยวมันก็มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันได้กลับมาเคลียร์กันแต่ The Devil เป็นในลักษณะที่แบบว่ากลับมาด้วยพันธะกลับมาด้วยความรู้สึกว่ามันยังไม่จบเดี๋ยวก็ต้องได้เคลียร์กันได้พูดคุยกันเนาะทีนี้เอาคำของคุณและเขานะคะ เอาคำของคุณและเขามันเป็น3ดาบ reverse อะพอมันได้กลับมาคุยกันแม่หมอคิดว่ามันก็ fulfill พวกคุณได้ดีในระดับหนึ่งแต่ประเด็นคือมันไม่ได้รับ gift ขนาดนั้นนะมันก็มีเรื่องที่ต้องเคลียร์มันก็มีเรื่องที่อาจจะไปกันไม่รอดแต่ประเด็นคือมันก็ยังดีกว่าหลายๆราศีที่ผ่านมาที่แบบว่าคุยกันแล้วทะเลาะกันบ้านแทบแตกแต่อันเนี้ยคือยังดูเคลียร์กันได้อยู่แล้วก็ยังพอประคองได้ถ้าประคองกันดีๆโอกาสได้กลับไปคบกันก็มีนะคะGoddess อยากบอกว่า fairness นะคะอย่าลืมว่าความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องแฟร์เนาะมีความแฟร์ซึ่งกันและกันอีกใบหนึ่งเป็น ให้ใบเนี้ยขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันจำเป็นต้องให้ space กันนะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะอีกใบหนึ่งนะคะเป็นอ่ะ go outside นะคะออกไปเดินเล่นบ้างปล่อยตัวเองบ้างนะคะ ให้แบบ ตัวเองได้แบบพักผ่อนบ้างอะไรบ้างอะเนาะอ่ะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ Wedding นะคะ ถ้าประคองกันดีๆมันก็มีโอกาสได้แต่งงานอะแต่อีกกรณีหนึ่งคือบางคนแต่งงานและแล้วก็เลิกกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็น attention แล้วก็ worth waiting for นะคะ มันลิงก์กันนะสองใบนี้รู้สึกว่าถ้าสมมุติมันมีการกระทำแล้วรู้จัก รอให้เหมาะสมรอเวลาที่เหมาะสมคิดว่าโอ้ความสัมพันธ์นี้จะไปรอดได้ดีนะคะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ คือราศี กุม เมษนะคะ และก็มังกรเนาะจบแล้วจ้ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ